เปิด Facebook มานานแล้วจำไม่ได้ว่าใช้อีเมลไหนในตอนสมัคร แล้วก็จำ password ไม่ได้แล้วด้วยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะมินจะพาทำไปด้วยกันค่ะ
อยากรู้เทคนิคดีๆอะไร อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้นะ และอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคง่ายๆในการทำออนไลน์
หลายๆคนนะคะ คงเจอปัญหาว่าเปิด Facebook มานาน แต่พอจะเปิดรับรายได้จาก Facebook เขาให้กรอกเอกสารเยอะมาก และหนึ่งในนั้นค่ะ ก็คือการเชื่อมต่อใหม่นี่เอง แล้วก็จะปวดหัวมากเลยค่ะ ถ้าเราจำอะไรไม่ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะหาวิธีดูอีเมลที่เราใช้เปิด Facebook ก็หาไม่เจอ เพราะพี่มาร์กอะค่ะ เปลี่ยนหน้าตาบ่อยมาก แล้วก็ซ่อนไว้ตรงไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนะ เราก็ต้องเข้ามาที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปที่ตัวเราเลยค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมคะ เราเลื่อนมือลงมาเลยค่ะ ดูตรงนี้จ้ะ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกดเข้าไป1ที เห็นไหม มีเยอะแยะเลย เราเข้าไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้เราจะรู้แล้วว่าเราใช้อีเมลอะไรนะ เราจะพาไปดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมชื่อที่จะปรากฏอยู่เนาะ ข้อมูลติดต่อนี่ตัวนี้เลยจ้า จัดการหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณนะคะ อันนี้ค่ะ เราต้องกดอันนี้ลงไป แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณสามารถเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ เพิ่มอีเมลนะคะ แก้ไขได้ในนี้นะ หรือถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนี่ย เข้ามาดูในนี้ได้เลยว่า เอ๊ะ ฉันใช้อะไรลงไปนี่ตรงนี้บอกเรียบร้อยเลยนะคะว่า อ๋อ อีเมลอันนี้นี่เอง ฉันใช้เบอร์โทรศัพท์อันนี้นี่เองที่ฉันใช้นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เป็นการอัปเดต ถ้าหากใครจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ ก็ให้กลับมาที่หน้านี้นะ แล้วเลื่อนมือลงไปค่ะ เจอนี่ค่ะ การรักษาความปลอดภัย นี่ แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่การรักษาความปลอดภัยการเข้าสู่ระบบและอัปเดตต่างๆ นี่นะ ตรงนี้จิ้มไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่คุณเข้าสู่ระบบนะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ค่ะ กดเข้าไป1ที เห็นไหมคะ รหัสผ่านปัจจุบันถ้าคุณจำได้เนาะ รหัสผ่านใหม่หรือคุณต้องการเปลี่ยนนะ แต่ถ้าไม่ได้ให้เรากดตัวนี้ค่ะ ลืมรหัสผ่านนะคะ เขาก็จะส่งนะ ส่งรหัสผ่านเนี่ยเข้าเพื่อเข้าสู่ระบบเนี่ย ให้คุณไปตั้งใหม่ได้ที่เมลที่คุณได้กรอกเอาไว้ตัวเมื่อกี้ ตัวอันแรกที่เราบอกว่าเราจะให้ส่งไปที่ไหนจำได้เนาะ แค่นี้นะคะ
เป็นไงหากันเจอแล้วใช่ไหมคะ ใช้อีเมลไหนสมัคร และถ้าเกิดว่าลืม password ก็คงเปลี่ยนได้แล้วอีกเหมือนกัน และถ้าอยากรู้เทคนิคการทำออนไลน์แบบง่ายๆ ติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ minji online